นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิถี ชีวิต ของพญาชาติ นี่ก็ได้มาปล่อย เอางัวมาเลี้ยงอยู่กลางโคก วิถีชีวิตแต่ละมือ ของพญาชาติ ปล่อยงัวกินหญ้าอยู่กลางทง พญาชาติ เอ้ยแมง นั่งบึกงัวไปสละ บรรยากาศตอนแลง บ่ายสามบ่ายสี่ ของทองทุ่ง บ้านนาเฮา บรรยากาศก็ประมาณนี้ เบิ่งเอาพี่น้อง บรรยากาศก็ พอ เบิ่งพองาม นี่ละ บรรยากาศท้องทุ่ง เลี้ยงงัวคุณลูกพี่ไง ยางไว้ไว้อยู่ อ๋อเบิ่งเอาโลด พี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีบ่ดี เบิ่ง นี่ละ วิถี ชาวไร่ชาวนา คนบ้านนอก